สวัสดีครับวันนี้TONO Channel นะครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่สวนบอนไซ ร้อยลีลานะครับบอนไซร้อยลีลานี่นะครับ เบอร์โทร แล้วก็ ชื่อสวนนะครับ นี่ครับ มาดูมะขาม มะขามนี้สวยมากเลยนะครับ ดูครับ ต้นใหญ่มากโคนเก่าแก่มากเลยนะครับ ต้นใหญ่จริงๆต้นนี้เป็นมะขามนะครับ โหดู มะขาม โคนใหญ่มากเลยนะครับ โอ้ขุดมะขามขุดนะครับ นี่มาดูตะโก ตะโก ตะโกสวยๆนะครับตะโกต้นนี้ อ๋อใหญ่ๆ ใหญ่ๆเก่าๆนะครับใหญ่ๆแบบเก่าแก่มากโอ้โห ข้างในเยอะนะครับอันนี้เป็นโซนข้างหน้านะครับ นี่ก็มาดูตะโกอีกต้นโอ้แตกใบอ่อนสวยจัง อันนี้นะครับแตกใบอ่อน กำลังแตกใบอ่อนนะครับ ตะโกติดซากสวยๆเลยกระถางก็สวย โตใหญ่ๆนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นโมก น่าจะเป็นโมกลา ข้างในก็เป็นไกลนี่ครับ สวยทีเดียว อันนี้ก็ ต้นแปลกๆก็เยอะนะครับ นู่นครับมะขามข้างใน มะขามข้างในก็สวยนะ นี่โอ้สน ดูครับสนปฏิพัฒน์ ป่ารากเดียว สวยเลยมีอันนี้ด้วยชวนชม นี่ครับมีหมาก หมากสวยจัง หมากสวยมากเลย ต้นนี้อันนี้ก็จะเป็นแนวกลุ่มกอนะครับน่าจะเป็นรากเดียวเหมือนกัน หมากนะครับ อันนี้ก็เป็นมะขามนะครับมะขาม มะขามโอ้โหมะขามสวยๆตอนใหญ่ๆนะ โน่นครับของบอนไซร้อยลีลานะครับมีเบอร์โทรที่ โอ้นี่ครับต้นนี้ ใหญ่มากเลย แปลกตานะครับ เป็น สวนปฏิพัฒน์นะครับสวนปฏิพัฒน์ แปลกตามากนะครับดูครับ โอ้เป็นช่อสวยมากเลยครับดู เป็นช่อสวยแล้วก็ ตรงนี้ตรงลำต้นเขาก็จะเป็นแผงผักอย่างนี้นะครับแปลกตาดี แปลกตามากเลยนะครับ โน่นครับก็จะมีไซส์เล็กๆนะครับ ไซส์เล็กๆ นี่ครับมาดูตะโกต้นนี้ สวยมากนะครับตะโกต้นนี้ ตะโกต้นใหญ่ๆเลย ใหญ่นะครับดำดีเหลือเกินแล้วก็จบสวยๆเลยนะครับ โน่นครับเป็นร้อยลีลาจริงๆดูครับสวนในสวนนี้คือติด ยาไปโน่นนะครับเยอะมาก นี่ครับไซส์หลักร้อยก็มี ไซส์หลักร้อยนะครับ หลักร้อย พร้อมกระถางรองพร้อมถาดรองนะครับ นี่ครับ นี่สวยๆนะหลักร้อยหลักพัน อันนี้น่าจะหลักร้อยแล้วตะโกเยอะมากนะครับตะโก โน่นครับ โอ้เยอะจริงๆยาวไปโน่นนะครับแล้วก็ มีแต่สวยๆเลย นี่มะขาม นี่โอ้โหไซส์นี้ ใหญ่เหลือเกิน อันนี้ต้นลิ้นซามนะครับลิ้นซามใบจิ๋ว เยอะมากเลยนะครับ นี่ครับสวยๆติดวัดนะ ตรงข้ามวัดเลยนะครับ มีสวยๆทั้งนั้นเลยมะขาม นี่ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาชมนะครับที่สวนบอนไซร้อยลีลา สวยงามอลังการ เยอะมากนะครับดูสุดลูกหูลูกตา ไม้เป็นพันเป็นร้อยเป็นพันต้นนะครับ มีกระถางทุกอย่างครบเลย นะครับ วันนี้ผมก็แวะมาชมนะครับ แวะมาชม นี่มะขามกำลัง ริดใบ ริดใบสวยมากเลย โครงสร้างสวยนะครับบิดบิดเอี้ยวๆ นี่ มะขามก่อหิน แล้วก็อันนี้ครับมะนาว มะนาวเทศ มะนาวเทศลูกดกดกมากนะครับ นี่ครับเยอะมากนะ นี่ใครสนใจครับมาดูได้ครับติดถนนใหญ่นะครับ ติดถนนใหญ่นี่ครับตรงข้ามวัด นี่ตรงข้ามวัดนะครับวัดนาบุญรังสิตนะครับ คลองเกตนะครับ มาเยอะมากนะครับมาชมได้ ป้าสบายกับน้องกระแตใจดีมากนะครับมาที่นี่ นี่ครับเยอะมากเลย สุดลูกหูลูกตา ไม้หลักพันต้นครับ กระถางก็ครบดินปลูกอุปกรณ์บอนไซมีหมดนะครับ ใครสนใจก็ มาได้ครับ อลังการจริง มะขามนี้โน่นนะครับมะขาม มีเป็นหลายน่าจะเป็นร้อยเกือบร้อยได้มั้งครับมะขาม แต่ไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้ก็อาจจะไม่ถึงร้อยนะครับ สวยๆจบๆโอเคครับแวะมาถ่ายให้ดูครับไปแล้วครับสวัสดีครับ